โรคอัมพาตใบหน้าหรือ Bell's palsy เป็นภาวะที่เส้นประสาทควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อใบหน้า มีการอักเสบ หยุดการทำงาน ทำให้กล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงด้านเดียว ทำให้เปลือกตาตก มุมปากตก หลับตาไม่สนิท น้ำไหลมุมปาก ยิ้มมุมปากด้านนั้นๆไม่ได้ สาเหตุของโรคอัมพาตใบหน้าเกิดจากการอักเสบของเส้นประสาทคู่ที่ 7 หรือเกิดจากการติดเชื้อ HSV หรือเริมหรือร้อนในที่ทำให้เกิดแผลร้อนในในปากหรืออวัยวะเพศ อาการของโรคอัมพาตใบหน้า คิ้วตก เปลือกตาตก มุมปากตก หลับตาไม่สนิท ทำให้ตาแห้ง มีอาการชาที่ลิ้น เคี้ยวแล้วน้ำลายไหลเพราะปิดปากไม่สนิท หูอื้อ หรือรู้สึกเหมือนมีลมในหูอยู่ตลอดเวลา โดยส่วนมากแล้วหลังจากที่เริ่มมีอาการของโรค อาการปกติจะชัดเจนใน 1-2 วันแรก และส่วนใหญ่มักค่อยๆดีขึ้นใน 3 สัปดาห์ และถ้าหายสนิทอาจจะต้องใช้เวลา 3-6 เดือนค่ะ การรักษาโรคอัมพาตใบหน้าไม่มีการรักษาที่จำเพาะเจาะจงสำหรับโรคอัมพาตใบหน้ามีเพียงแต่การรักษาแบบประคับประคองเพื่อให้หายจากอาการได้เร็วขึ้นดังนี้ 1. ดูแลดวงตาไม่ให้แห้ง เนื่องจากปิดตาได้ไม่สนิท แนะนำให้ผู้ป่วยหาน้ำตาเทียมหยดระหว่างวัน ทุกครั้งที่รู้สึกว่าตาแห้ง และสวมใส่แว่นตากันแดดเมื่ออยู่ในที่โล่งแจ้ง 2. การใช้ยาต้านไวรัส 3. การรักษาทางกายภาพบำบัด ได้แก่ การกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้าเพื่อป้องกันการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อใบหน้าระหว่างที่รอการฟื้นตัวของเส้นประสาท 4. การออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้าเพื่อชะลอการฝ่อลีบและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อใบหน้า การออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้า แนะนำให้ผู้ป่วยออกกำลังกายใบหน้า หน้ากระจกเพื่อคอยดูการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อใบหน้า เริ่มแรกให้ใช้มือข้างเดียวกับใบหน้าข้างที่มีอาการอ่อนแรง คอยช่วยขยับใบหน้าก่อน จากนั้นถ้าเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวมากขึ้น จึงค่อยๆลดการช่วยลง โดยทำครั้งละ 10 ที ทำซ้ำ 3 รอบ วันละ 3 ช่วงเวลา ซึ่งท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้ามีดังนี้ 1. ย่นหน้าผากหรือยักคิ้วทั้งสองข้าง 2. หลับตาปี๋หรือหลับตาให้สนิท 3. ขมวดคิ้วทั้งสองข้างเข้าหากัน 4. ย่นจมูก 5. ยิ้มไม่เห็นฟันหรือแสยะยิ้ม 6. ยิ้มหยิงฟันหรือทำริมฝีปากให้กว้างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 7. ทำปากจู๋หรือทำแก้มตอบเข้าหากัน การนวดหน้า ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางทั้งสองข้าง นวดลงน้ำหนักปานกลาง นวดวนเป็นวงกลม ไล่จากตรงกลางหน้าผากออกด้านนอก โดยเริ่มจากหน้าผาก จมูก แก้ม และริมฝีปาก